กลับจากญี่ปุ่นแล้วจ้า บอกเลยว่าทานมาแบบครบอร่อยทุกอย่างค่ะ ทั้งของคาวและของหวาน ส่วน activity ต่างๆ ครบสุดๆ กลับมาคราวนี้ คุณแม่ตามหาหมอนวดเลยนะคะ ส่วนตัวเองไม่ได้ติดหมอนวด แต่นึกถึงเครื่องอยู่เครื่องนึงค่ะ ถ้าหากว่าได้มาอยู่ในกำมือตอนนี้ คุณแม่ไม่ต้องไปหาหมอนวดแน่นอน และตัวเองก็นำมาใช้ด้วยนะคะ เพราะได้เคยไปลองสัมผัสมาแล้ว เพียง ห้า นาทีความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อต่างๆ หายไปฉับพลัน แล้วยังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นน้ำเหลืองและการไหลเวียนของเลือดด้วย ทำให้ผิวพรรณใสทันที แล้วเครื่องตัวนี้ยังช่วยเรื่องของการกระชับรูปร่างด้วย ใช้เพียงแค่ ห้า นาที พุงยุบจ้า แต่ว่าต้องขอเซ็นเซอร์นิดนึงนะคะ ตอนที่นวด อื้อหือ ภาพมันไม่น่าดูจริงๆ โชว์รูปที่ทำแล้ว สิบ นาทีละกันค่ะ บอกเลยว่า Fit and Firm มากๆ ถ้าใครฟังแล้วสนใจเรื่องของการกระตุ้นกระชับปรับสมดุล ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ จำนวนมีจำกัดมากๆค่ะ